ตอนนี้ก็เดือนธันวาปี 2025 ก็กำลังจะหมดปีกันละอีกไม่กี่วัน ตอนนี้ณเวลานี้นะ ผู้คนบนโลกจำนวนไม่น้อย ยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าในเวลาเนี้ยบนโลกเรา มันกำลังมีการแพร่ระบาดของเชื้อไข้หวัดนก ค่อนข้างรุนแรงอยู่เหมือนกันนะ เกือบ 30 ประเทศของยุโรป แล้วก็อีก 18 รัฐของอเมริกา ตอนเนี้ยมันกำลังมีการแพร่ระบาดของเชื้อไข้หวัดนกอยู่ ค่อนข้างรุนแรงพอสมควร ซึ่งจริงๆมันมีการแพร่ระบาดมาตั้งแต่เดือนก่อนแล้วล่ะ แล้วก็มีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น ตอนนี้เขากำลังจัดการควบคุมอะไรกันอยู่นะ ทางนู้นน่ะ แล้วก็เมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีคนเสียชีวิต เพราะว่าติดเชื้อไข้หวัดนกมาจากสัตว์ที่เขาเลี้ยงนั่นแหละ แล้วก็ณเวลานี้นะ มีคนทำงานผู้ที่เกี่ยวข้องกับอะไรตรงเนี้ยออกมาพูดแล้วว่า หลังจากนี้ไอเชื้อไข้หวัดนกเนี่ย มันยังจะสามารถกลายพันธุ์และมีการขยายตัว แล้วสามารถไปแพร่ไปถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมได้ เช่นหมา เช่นแมว เช่นอะไรก็ตามที่ใกล้ชิดกับคนเนี่ย และมันยังสามารถทำให้มนุษย์แพร่ไปถึงมนุษย์ได้ด้วยในอนาคต แล้วเขาก็บอกว่าหากมันมีการแพร่ระบาดเกิดขึ้นจริงในอนาคต ความรุนแรงของมันน่ะจะแรงกว่าโควิดด้วยซ้ำไป และมันยังสามารถเข้าถึงทุกเพศทุกวัยก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ต้องควบคุมให้ดีตั้งแต่ตอนนี้นะ แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย เชื้อโรค เชื้ออะไรต่างๆ ที่มันยังไม่จบสิ้น เราเองก็พูดย้ำอยู่เป็นระยะ แล้วก็พูดมาหลายปีว่าอนาคต มันจะมีเชื้อโรค เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย และอะไรต่อมีอะไรอะตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย รวมถึง โรคภัยไข้เจ็บ ที่มันเคยแพร่ระบาด ในอดีต ไม่ว่าจะกี่สิบปีร้อยปีที่ผ่านมา มันจะสามารถกลับย้อนคืนมา สร้างปัญหาให้มนุษย์ได้อยู่ และเราก็เคยพูดเอาไว้ว่า โควิด ที่หลายคนคิดว่ามันจบสิ้นไปแล้ว จริงๆมันยังไม่ได้จบสิ้น มันมีรายละเอียดมันอยู่ แล้วก็ รวมถึงสิ่งที่มนุษย์ฉีดกันเข้าไปในร่างกายอะตอนช่วงโควิด มันไม่ใช่สิ่งที่จะมาช่วยแก้ปัญหา แต่มันคือตัวเพิ่มปัญหาเพิ่มภาระ และมันคือตัวที่แบบสร้างปัญหาให้หนักขึ้นน่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้น ใดๆก็ตาม ทุกเรื่อง มันต้องย้อนกลับไปดูที่ภูมิคุ้มกันภายในของแต่ละคนเป็นหลักสำคัญอะ ว่าเป็นยังไง ดีแค่ไหนแข็งแรงแค่ไหนหรือยังไง แล้วก็ ร่างกายคนเราเนี่ย มันเหมือนว่าจะทำงานเหมือนเหมือนกันใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันทำงานไม่เหมือนกันนะ มันมีความแตกต่างกันอยู่แต่ องค์รวม มันคือทำงานเหมือนกันนั่นแหละ แต่มันมีรายละเอียดที่แตกต่างในแต่ละคน รวมถึงเรื่องของ โรคประจำตัวแล้วก็อะไรต่างๆที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อยของแต่ละบุคคล มันก็จะทำให้ ผลกระทบที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดจาก สิ่งที่คุณฉีดเข้าไป ในร่างกายแล้วมันก็ฝังอยู่ข้างใน สร้างปัญหาล้วนๆแล้วก็รวมถึงหากคุณเคยติดเชื้อโควิดมาก่อน รักษาหายแล้วอะไรเงี้ย มันไม่ได้หมายความว่าเชื้อทั้งหมด มันจะเกลี้ยงนะ มันยังมีตกค้างและ ซุกซ่อน อยู่ในตัวคุณได้อยู่ และมันก็ยังสามารถทำให้เกิดปัญหาได้อยู่ในอนาคต ซึ่งผล ที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ มันก็แตกต่างรูปแบบ แตกต่างลักษณะ เกิดขึ้นได้จาก เกิดขึ้นได้หลายลักษณะรูปแบบ ก็ขึ้นอยู่ที่ ภูมิคุ้มกันและระบบร่างกายของแต่ละคนนั่นแหละเป็นหลัก มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนฉีดทุกคนติดแล้วแบบ เหมือนกันหมดอะไรเงี้ยผลกระทบเหมือนกันหมดไม่ใช่มีความแตกต่าง บางคนก็อาจจะไม่เป็นอะไรเลยก็ได้ แต่จริงๆที่ผ่านมาหากคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสนใจเรื่องพวกนี้ดีๆแล้วตามข่าว คือคุณจะเห็นได้ว่าจริงๆมันเกิดอะไร ให้ได้เห็นเยอะมากเลยนะ แต่บางทีเคสที่เกิดขึ้นบางทีอาจจะเป็นข่าวบ้างแล้วก็ไม่เป็นข่าวบ้างแต่โดยส่วนใหญ่คือไม่ค่อยเป็นข่าว หรือบางทีเป็นข่าว แต่คนก็อาจจะแบบ คิดว่าเป็นเรื่องอื่น ที่ไม่เกี่ยวข้องกันหรืออะไรเงี้ยหรือบางทีอาจจะ วินิจฉัยออกมาแล้วอาจจะแบบว่ามาจากตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นว่ากันไป หรือถ้าสังเกตให้ดีบางทีข่าวคนดังที่แบบเจ็บป่วยแล้วเป็นโรคแปลกๆอาจจะเคยเห็นกันบ้างในช่วงปีที่ผ่านมา โรคภัยไข้เจ็บแปลกๆที่บางทีระบุไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัยแล้วก็สิ่งที่ มันตกกระทบนั่นแหละ แล้วทีเนี้ยต้องบอกว่าเรื่องของ เชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัส ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ มาจนถึงปัจจุบัน มันยังสามารถมารวมตัวกันมารุมมาตุ้มอะไรวุ่นวายวุ่นวายได้ด้วยนะ แล้วก็ ไม่รู้ หลังจากเนี้ยมันจะมีอะไรอีนุงตุงนางเกิดขึ้นบนโลกเยอะมาก แล้วมันก็จะเป็นอะไรที่ มนุษย์คิดและคาดไม่ถึงสักเรื่องอะ ไอ้เชื้อพวกเนี้ยตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์มันมาจากไหน จริงๆต้องบอกว่าช่วง 3-4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหากคนที่ติดตามข่าวเรื่องของ ครอบคลุมทุกอย่างครอบคลุมให้ดีนะเรื่องของโลกร้อน เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะได้เห็นเหมือนกันว่าเฮ้ย มีข่าวออกมาแล้วนะว่า มีเชื้อแบคทีเรีย เชื้อโรคเชื้อไวรัสต่างๆตั้งแต่สมัย ยุคน้ำแข็งอะ โผล่ขึ้นมา เขาตรวจพบกันแล้วนะตั้งแต่ปีก่อนอันนี้มีข่าวออกมาเหมือนกันนะ มันเกิดขึ้นมาจากไหนมันมาจากน้ำแข็งขั้วโลกละลายนี่แหละที่มันสร้างปัญหา แล้วคือไอ้เชื้อพวกนี้มันอยู่ในน้ำแข็งอ่ะมันเหมือนสตาร์ฟเอาไว้อ่ะ นึกออกไหม แล้วทีเนี้ยถ้าไม่บริหารจัดการดูแลควบคุมมันให้ดี คุณคิดว่ามันสามารถสร้างปัญหา ได้ไหม สร้างปัญหาได้หมดอ่ะ คือมันสามารถเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัยนะจะโดยคนที่ตั้งใจให้มันเกิด ก็ได้ หรือเกิดขึ้นโดย เหตุ ปัจจัยต่างๆก็ได้ มันก็ มันมีรายละเอียดของมันอะซึ่งต้องบอกว่า ถ้าคนที่ติดตามเรามานานอาจจะพอจะ เรียบเรียงไล่เรียง ในอะไรต่างๆได้ดีกว่าคนที่ เพิ่งมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรก ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่หลายปีก่อนตั้งแต่ก่อนที่โควิดจะระบาด เราเคยเตือนเอาไว้นะ เคยพูดถึงหลายๆเรื่อง รวมถึงเรื่องของสงครามที่จะเกิดเหมือนกันรวมถึงอะไรต่อมีอะไรที่มันจะเป็นไป แล้วมันก็เป็นไปอย่างนั้นจริงๆอะ แล้วก็จะมีเรื่องของการเตือนว่ามันจะมีการแพร่ระบาด มีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นบนโลก มาจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น มันไม่ได้มาจากธรรมชาติ อันนี้เราพูดเอาไว้ตั้งแต่ก่อนโควิดจะระบาด แล้วก็จะมีเรื่องของ ผู้คนจำนวนมหาศาลต้องตกงาน ทั่วโลกณตอนนั้นนี่หลายปีก่อนนี่คือแบบคนใกล้ตัวเราก็อาจจะบอกว่า มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง คนจะตกงานมหาศาลเป็นไปได้ยังไง แล้วที่มีการแพร่ระบาดน่ะ มันแบบจะหนักขนาดนั้นเลยเหรอแล้วแบบ เฮ้ยมนุษย์สร้างขึ้นมาเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็หลังจากนั้น วันเวลาผ่านไป อยู่ๆก็มีการแพร่ระบาดของโควิดใช่ไหมแล้วก็ผลที่ตามมาคืออะไรโอ้โห หนักเลย ก็คุณคงจำช่วงของโควิดได้ดีนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็คนก็ตกงานมหาศาล รวมถึงการแพร่ระบาดของเชื้อที่เกิดขึ้น แล้ว มันก็ไม่ได้มาจากธรรมชาติ ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจาก นี้นะเป็นต้นไป สิ่งที่เราพยายามเตือนมาเรื่อยๆเตือนเป็นระยะ เตือนมาโดยตลอด นั่นก็คือเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรีย และอะไรต่างๆที่จะ เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่จะทำให้มนุษย์เนี่ย เกิดปัญหาในร่างกายนี่แหละ แล้วก็ ถ้าไม่เตรียมพร้อมให้ดี ปัญหาหนัก ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นบนโลก หลังจากนี้นะ ก็ต้องบอกว่าไม่น้อยหน้าและหนักกว่า ช่วงโควิดด้วยซ้ำไป อันนี้ ไม่ได้กำลังจะพูดให้คุณตื่นตระหนกตกอกตกใจหรืออะไร แต่กำลังจะบอกว่าให้คุณตั้งสติ แล้วก็ รู้จักที่จะใช้ชีวิตไปโดยความไม่ประมาท รักษาความสะอาด ในตัวคุณเองอะให้ดีแล้วก็ควรเตรียมตัวเองให้พร้อมตั้งแต่เนิ่นๆไว้บ้าง อนาคต ไม่ใกล้ไม่ไกลนี่แหละ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ที่มันจะ ต้องบอกว่าอย่างนี้ด้วยนะ สิ่งที่มันกำลังจะเกิดในอนาคตอันใกล้เนี่ย มันจะหนักกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาอีก หนักกว่า คุณควรเตรียมตัวเองให้พร้อม ดูแลร่างกายให้ดี รักษาความสะอาดให้ดี แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่ควรเก็บ จะบอกว่าเก็บตุนก็ ไม่ควรจะตุนเยอะเกินไปนะเผื่อแผ่ชาวบ้านบ้าง ก็เอาพอประมาณ จะแมสจะ แอลกอฮอล์จะอะไรต่อมีอะไร สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการดูแลร่างกายคุณให้ดีนั่นแหละ ตอนนี้นะโลกมันไม่ได้เหมือนเดิมรอบตัวเราเนี่ยมีแต่เชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรีย อะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมด เวลาคุณไปไหนต่อไหนเข้าบ้านมาแล้วหรือแม้กระทั่งไปทำธุระปะปังมาขึ้นรถ แอลกอฮอล์ควรมีติดรถไว้อยู่นะ แล้วก็ ล้างมือให้ดี ทำความสะอาดตัวเองให้ดีอ่ะ ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมดูแลร่างกายตัวเองให้ดี อย่าให้มันอ่อนแออย่าให้มันพร่องอ่ะ เพราะมันคือสิ่งสำคัญมากเลยนะว่ามันจะตั้งรับ มันจะรับกับไอ้ที่มันจะเข้ามาจู่โจมได้หรือเปล่าแค่ไหนหรือยังไง ยังไม่นับไอ้ที่คุณฉีดกันเข้าไปก่อนหน้านี้อีก มันจะไหวหรือไม่ไหวหรือจะร่วงเมื่อไหร่ ร่วงนี่คือร่วงแบบกระทันหันน่ะ ก่อนหน้านี้มี หลายทิศหลายทางนะ ส่งข่าวมาให้เราดูเหมือนกัน แจ้งข่าวมาในช่องทางส่วนตัวว่าตรงนั้นตรงนี้ อายุยังน้อยอยู่เลย ร่างกายแข็งแรงดีไม่เจ็บไม่ป่วยนั่นนี่ อยู่ๆก็ จิตวิญญาณดวงวิญญาณหลุดลอยหายไปกลางอากาศอย่างไม่ทันตั้งตัว ลมทั้งยืนอะไรเงี้ย แล้วก็ ถ้าคนที่ติดตามข่าว เรื่องพวกนี้โดยตรงนะก็อาจจะเห็นข่าวเรื่องพวกนี้ ได้ชัดเจนขึ้นว่าอะไรเป็นอะไร แล้วมันก็อาจจะมีกลุ่มที่ต่อต้านเรื่องพวกนี้อยู่ว่าเฮ้ยพูดได้ยังไงมัน ไม่ใช่ความจริงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีทั้งกลุ่มที่เชื่อและไม่เชื่อ ก็ตีกันอยู่ <laughs> ไอ้สองกลุ่มเนี้ย ก็มันก็แล้วแต่คุณนะว่าคุณจะ คิดยังไงวิเคราะห์ยังไง ได้คลุกวงในกับเรื่องพวกนี้ดีแค่ไหนหรือยังไงอะไรเงี้ย ซึ่งก็ต้องบอกว่า มันมีรายละเอียดของมันอยู่แล้วก็คลิปเมื่อวันก่อนคลิปก่อนหน้านี้ ที่เราพูดเอาไว้อะ ไปลองย้อนดูได้นะ ว่า มันมีการจัดระบบระเบียบโลกใหม่อยู่ แล้วก็ ตัวเราเองนี่แหละพูดไว้ตั้งแต่หลายปีก่อนว่า ประชากรโลกจะต้องหายไป บนโลกเนี่ยจะต้องหายไป 6.4 ส่วนใน 10 ส่วน เยอะมากเลยนะ แล้วเนี่ยย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงโควิดตั้งแต่สงครามตั้งแต่ ภัยพิบัติทางธรรมชาติและอะไรต่อมีอะไรรวมถึงที่ ช่วงหลายปีมานี้เครื่องบินตกบ่อยๆ ไปกันทียกลำเลยใช่ไหม คือนั่นแหละ มันเกิดอะไรขึ้น ก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะมี รายละเอียดอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็เป็นเรื่องที่มนุษย์ อาจจะต้องทำความเข้าใจในหลายๆอย่างใหม่ แล้วก็อาจจะต้องเปิดใจให้กว้างที่จะเรียนรู้ในสิ่งใหม่ให้เยอะขึ้นเพราะบางที มันอาจจะละเอียดอ่อนเกินกว่ามนุษย์จะยอมรับในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วก็สิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราบอกมันอาจจะเป็นเรื่องที่ มันก็อยู่ที่ต้องบอกว่ายังไงดีอะมันก็อยู่ที่แต่ละคนนะว่าฟังแล้วจะมีความคิดเห็นเป็นยังไง แล้วก็คุณรู้ในรายละเอียดกับสิ่งที่กำลังเป็นไปบนโลกใบนี้อยู่ในตอนนี้ มากน้อยแค่ไหน คือถ้าคนที่ติดตามเรามานาน มากกว่า10 ปี อันนี้อาจจะ เห็นอะไรและเข้าใจอะไรได้ชัดเจนขึ้นกับ เรื่องราวต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกอยู่ในเวลานี้ แล้วทั้งหมดทั้งมวล มันก็ล้วนคือสิ่งที่เราเคยพูดเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นนานมา ก็อย่างที่บอกอะตั้งแต่ก่อนโควิดระบาด เราก็พูดเอาไว้อะ ว่ามันจะมีการแพร่ระบาดของ เชื้อโรคร้ายที่ไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ อันนี้ย้อนกลับไปดู โพสต์ที่เราเคยบอกเอาไว้ตั้งแต่หลายปีก่อนได้นะ รวมถึงเรื่องของคนตกงานเรื่องของเศรษฐกิจการเงิน จะทรุดจะนู่นจะนี่จะนั่นจะโน่น ยังมีอีกหลายเรื่องนะ ที่แต่ละเรื่องหนักๆทั้งนั้นนะ แล้วก็ ทุกเรื่อง มันจะเป็นเรื่องที่มนุษย์คิดและคาดไม่ถึงสักเรื่องเลย แม้แต่ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ ถ้าคนติดตามข่าวเรื่องนี้ดีๆนะ จะเห็นว่าโอ้โหโดนเก็บกวาดต้อนไปเยอะมาก ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาปกติเหมือนอย่างที่เคยผ่านมา ตอนนี้ มันมีเรื่องของการจัดระบบระเบียบโลกใหม่ เพื่อก้าวสู่แผ่นดินใหม่ ทุกอย่างต้องใหม่หมด ตอนนี้เขาก็เลยจะโละจะล้างจะเก็บจะกวาดจะเคลียร์แผ่นดิน แล้วก็ต้องบอกว่าสัตว์โลกล้วนเป็นไปตามกรรม ใครสร้างสะสมสิ่งใดไว้ ก็ต้องเผชิญหน้า และรับผลกันไปตามนั้นตามสิ่งที่คุณสร้างสะสมกันขึ้นไว้เองนั่นแหละ ก็ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้คลิปแรกก็อาจจะสงสัยแล้วก็อาจจะมีคำถามเยอะแยะมากมาย เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ อันนั้นก็แล้วแต่ แต่ถ้ายังไม่รู้จักเราดีพอ ก็แนะนำว่าควรจะลองทำความเข้าใจเรียนรู้ในคลิปก่อนๆ หรือโพสต์ก่อนๆที่เราเคยเขียนเอาไว้ว่า อีนี่ <laughs> อีเนี่ย มันพูดอะไรไว้บ้าง มันสอนอะไรไว้บ้าง มันบอกอะไรไว้บ้าง แล้วมันคือใครหรือยังไง ที่เหลือก็ขึ้นอยู่ที่ตัวของทุกคนเองอะว่าจะมีความคิดเห็นยังไง เชื่อหรือจะไม่เชื่อก็ว่ากันไปคงห้ามกันไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องบอกว่า เตรียมตัวเองให้พร้อม ตั้งสติให้ดี แล้วก็รู้จักดูข่าวดูข่าวดูอะไรให้มันครอบคลุมทั่วโลก แล้วก็ตั้งรับกับสถานการณ์ต่างๆที่มันกำลังเป็นไปบนโลกให้ดี นับจากนี้ปี 2026 มันจะเป็นอะไรที่โคตรหนัก รอบทิศทางอย่างที่มนุษย์คิดและคาดไม่ถึง แล้วมันก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 อย่างที่มนุษย์คิดและคาดไม่ถึงสักเรื่องเลย ถ้าวันนี้คุณยังใช้ชีวิตอย่างเลอะเทอะ อย่างเลอะเทอะ อย่างไม่มีสติ ไม่รู้จักที่จะเตรียมตัวเองให้พร้อมอะไรเลยเนี่ย อนาคตเหนื่อยแน่